เอาเฮ้ยทำไมมันวิ่งเองอ่ะ
ใช่เหรอ
อ๋ออ๋อโอ้โหเมื่อกี้ตัวผิดเดี๋ยวนะเมาเมาเดี๋ยวเมาแล้วเมื่อกี้
เดี๋ยวดูภาพหลังๆนี่มันจะเป็นไงเนี่ย
ไป
นึกไม่ออก
โอ้โหตัวอะไรอ่ะ
น่ารักกุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง
น่ารักตรงไหน อ่า
อ่ะออกไปได้เฉย เฮ้ย ดูแล แม่งดึงไม่ ได้
The first of many.
ไปเถอะหมูเฮามา ถอยครับถอย ดันไป
แล้วไงครับ
ไม่ลง
มันมันดันแล้วมันแล้วมันไม่ลงอะครับ
ยังไงทีนี้ โอ้โหจะรอดไงวะเนี่ย ไปเลย เออ
โอ้โห
เออมาอย่างสเต็ปเทพ เอาตกน้ำ ตกน้ำเฉย
ตกน้ำตกรถตกเรือตกท่าน้ำ
ตกสอบสอบตก ให้กันโคตรกัด
เนี่ยตรงนี้มีอะไร
โอ้ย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 ถอยถอยถอยอย่าดิเออ
เฮ้ยไม่ตายด้วยโอ้โห โคตรจะอึด
อย่าอย่าอย่ายุ่งกับมันอย่ายุ่งกับมัน เดี๋ยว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 ดูนี่ดูนี่พลพรรคสัตว์กบ
น้องกบกูไม่ระเบิดด้วยเออเอาสิเอาสิน้องกบกูไม่ระเบิดนะจ๊ะ
ไปเหอะไปเหอะไปเหอะ <laughs> ไปเหอะ โอ้จะฆ่าไม่ให้ได้เลยเหรอ
โอ้มัน อยู่ไกลจากน้องกบ
Oh my god!
ไปไป พี่กัน
เฮ้ย
<laughs> อ้อ
โอ้โหโคตรจะแม่น
โอ้ทำร้ายอีกแล้ว อ้าว
ปล่อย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 
อ่า
เฮ้ย
อ่า
Going down.
ฟังระเบิดแม่งเลย
อย่าไปสนใจมัน มันโดนผมไปแล้ว
I'm on the edge of my seat.
โอ้ยโอ้ย โอ้ยโดนระเบิด โคตรดุดัน
โอ้โอ้ยแดงแดงเถือกแดงเถือก
โอ้ย โอ้ย <laughs> ผมนี่โดนเป็นคอมโบเลยครับ
นี่ต้องเหยียบหัวมันครับ
เฮียวัวมันช่วยได้เหรอ
นี่ครับมันเป็นเทคนิค
มันช่วยได้ โอ้โหเละแล้วครับเละ
นี่ต้องเหยียบหัวครับ
โอ้ยเละครับเละ
นะครับ มันจะยิงเราไม่โดนครับผม
โอ้ยเละอีกแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องตั้งสมาธิกับมัน โอ้ย มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
You're not crying, are you? Oh, okay.
เฮ้ยเดี๋ยวยังไม่เข้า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 
ผมยังไหมไหม อ่าอ้าวเฮ้ยเออรอด ดับไหน ดับไหนแล้วดับไหนแล้ว
มันครบยังเขียวๆวะทำไมมันน้อยจัง
นั่นดิ ขาดปะวะ
เฮ้ยครบปะ
ครบ ครบครบ
ขาดอันนึง
Can't complain, can't complain.
อ้าวขาด โอ้เซ็งเลย เล็กด่านเล็กด่าน
มา จะได้เจอบอสสักที
โอ้บอสเท่านั้นนะบอกเลย
Okay, that was pretty funny.
<laughs> เขาเรียก
นี่แหละนี่
อ่า
แค่นี้
อ่าครับ
ง่ายๆ
เออ
ติดกันเอง ดึงมันออกมาดึงมันออกมา อ่ะ
โอ้โห
Well then.
กำ
ปล่อยกบไปฆ่ามันเอา เอา
อาวุธอันตรายทั้งคู่คือที่มีดิระเบิดทีเดียวตายหมดเลย เอ้าเฮ้ยอ้าวโดนเฉย ไม่ไป ไปตายแน่
โอ้ยข้างบนอีกอ่ะ
ต้องเหยียบหัวกระโดดกระโดดเหยียบหัวมัน เออนั่นแหละแล้วพี่ล่ะ รับพี่ด้วยสิ
ขอให้โชคดี
โอ้โหดิปาระเบิดใส่แม่งเลย
Oh, what the fart?
อ้าวเฮ้ย อ้าว <laughs> ตายคู่
อ้าวได้ใหม่ครับผมโอ้โหเสร็จเทศอีกแล้ว
ก็ไปสิครับแม่จะอยู่ทำไมไป ดึงดึง ดึง ดึงเออ ยัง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 อ่าแล้วดึงมันมาเออแล้วก็ ไปสิครับขี้กันนะไป ครับ
This is how you play.
อ๋อ
See? You'll get it.
อะไรวะเนี่ยโอ้ puzzle ไปไงเนี่ยอ่ามายัง โอ้โห
เฮ้ยตัวอะไรวะ อุ้ย item ใหม่อ่ะเอาอาวุธใหม่ ไปสิ ไปแล้วไป
ไปกบอยู่เดี๋ยว
I wouldn't want to cross you.
เอาเฮ้ยเฮ้ยเดินกลับมันเดินกลับอ่ะมันเดินกลับอ่ะ
กบแม่งเดินกลับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อาจจะ โอเคไป ครบยัง
ครบแล้วมา
You make that green curl.
อ้าว
Make it!
ตายเฉย
เอาไปฮึบฮึบฮึบอ่า
แล้วทำไงต่อ
นั่นสิเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่นี่ทางนี้ทางนี้พี่การทางนี้เออขึ้นได้ไหมอ่านั่นแหละเออเหมือนเดิมเหมือนเดิมมา
ดึมดึม นี่นะเหยียบนี้ตอนหนึ่งนี่โคตรจะเซียน
นั่นแหละ โอ้โคตรเทพ
ผมรู้ผมเรียนมา
นั่นเดี๋ยวใจเย็นอ่าปล่อยเออมามามา
อ้าว
ระวังระวังอ้าว
โดนแทงตาย
Oh my goodness gracious!
ระวัง
เอาระเบิดไปกินอ้าว
โทษโทษมือลั่น
ใจเย็น
<laughs>
เฮ้ยตรงนี้มันต้องมีอะไรแน่เลยไม่มี
ไม่มีแหมนี่ก็โลภจัง
ขว้างระเบิดไปแล้ว
ว่างคล่อง <laughs>
อุดแม่งเลย
เออนั่นแหละจบข่าวครับ
แล้วไปไงต่อครับ
ไม่จบอะครับโดดสองต่อ
เหยียบหัว
เดี๋ยวฮึบโดด
โดนสองต่อ
โดดดิโดดพี่กันนะโดดเออโดดโดดเออโดดเลยขึ้นหรือว่าเราต้องเสียสละ
รู้แล้ว ทำงี้ทำงี้ใช่ใช่กระโดดกระโดดอึ๊บขึ้นมาต่อเอออึ๊บโดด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 แข่งกันอึ๊บอึ๊บส่งกันส่งกันอึ๊บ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 
อึ๊บ อึ๊บ อึ๊บอึ๊บเอาอึ๊บอึ๊บอึ๊บไปอึ๊บเออ
Wow, you're very thorough.
ออกจนได้
มามา
แล้วแล้วแล้วหนูไปไงหนูรอเวลาหมดใช่ไหม
<laughs> ได้ไงไปดิไปเออ
โอ้โหโคตรจะฉลาดโอ้โห
โอ้โคตรเหนื่อยโคตรเหนื่อยนี่ด่านสามยังอ่ะ
สามแล้ว
โอ้ซีนเคลียร์
เจอบอสเจอทำแอคแท็กแล้วเนี่ย
โอ้ย เหนื่อย
Go for the A plus. Go for it.
โคตรเหนื่อยเลย
ทำแอคแท็กแล้วเราไปเอาอาวุธใหม่กันก่อนอาวุธใหม่
ไหนได้อะไรบ้าง
อันนี้มั้งแต่น้ำแข็ง
Choose your favorite headspace and weapon tool.
โอ้ยของเดียวกัน ได้ระเบิด
ระเบิดไหนระเบิดน้อยหน่าเหรอ
ระเบิดน้อยหนาแต่สีเทาโอ๊ะ
ไหนไหนใช้ใช้ใช้หน่อย
ได้เลยได้เลยได้เลยน่ะทำลายนี่มีอาวุธ
อ้าวเหมือนกันนี่
เด็ดในตำนาน
เหมือนกันเลยระเบิดอันเดียวกันเลยเนี่ย
ใช่ใช่เดี๋ยวได้สี่หัวแล้ว
โอ้ยเท่เท่หูฟังนี่ดูใส่แว่นเลิฟเลิฟ
อ่า
ได้เอ้ยได้ได้ตัวพ่อครัวแล้ว โอ้ยตัวนี้มันเท่อะมองโก
น่านได้แล้ว
ทำไม ทำไม Chrono ได้แต่แบบสัตว์ๆอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ใจเย็นเย็น <laughs>
เฮ้ยตัวนี้แม่งเท่ว่ะเฮ้ยนายเท่เอาระเบิดไปกิน เท่นายระเบิดไปกินเลย
ใจเย็นเย็น นี่ตอนนี้อย่างเฟี้ยวบอกเลย เอ้า นี่ก็อัดระเบิดจังเลย
โอ้โห โคตรจะแม่น
Is baby gonna cry?
ไป ปลาปลาเอ้ยเอ้ยอ๋อ
<laughs> อันนี้วิ่งเหยียบเอง
นี่เรียกปลาดักทางโอ้ตายคู่
What's the problem? I can do it.
เปลี่ยนอาวุธแล้วเปลี่ยนอาวุธแล้วหนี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  ตั้งป้อมยิง
โอ้โคตรโกงเลย โอ้
ไม่ให้ไป ไป
โอ้โหโคตรเลยจริงๆแม่
มาครับ โอ้โห
น่า โดนหลอกโอ้โห
เซียนเซียนกว่า
เรียนขนาดไหน ยายายาอย่าทำร้ายยา
<laughs>
It's really simple. Do this as fast as possible without dying or messing up.
ถามไป แข่งนี่โคตรเหนื่อยเลยมามามา มาลุย
ลุยเย
อย่าเพิ่งเต้นอ้ย่าเพิ่งเต้น
เลิกเอาชัยก่อนเอาเลิกเอาชัยก่อน
เอาโดนเองอะ อ๋อ
แล้วก็ออก ออกเออเอาเหยียบ
Okay, there's two.
อ้าว มันโดนอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว ปึ๊บ อ๋อ โอเค
ก็ดีตัวนี้
ไปกันไปก่อนพี่กันไปก่อน
All aboard the Gen train. Uh, next stop, Rich Town. Have your ticket ready.
เดี๋ยวเดี๋ยว ใจเย็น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 อึ๊บอึ๊บอึ๊บโอ้ยมึนมึนเลย อาวุธพี่แม่งอันตรายไอ้แช่แข็ง ตัวชาวบ้านเขาไปทั่วเลยไหมไหม ต่อตัว
Is this the only color they have?
ต่อตัว ไป
I'm sure the cats won't mind. I'm
เสร็จการต่อตัว
saying.
ไอ้นี่เอาไงอ่ะ อ๋ออย่างงี้
ใช่ แล้วพัดปิ้ว
ปึ๊บลุก อ่าโอ้โคตรเทพเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยระวัง ระวัง
ไง ไม่มีโดนหรอกระดับนี้แล้ว
Just a couple more.
นี่ไง <laughs> ผลักหัวดังกึก
โอ้โห ตาย
Oh, what the
ตายกันเป็นคอมโบครับ
art?
<laughs> โคตรจะแม่น
ไปแล้วไม่อยู่แล้วโอ้
อย่าไปทางนั้นนะไม่โอ้เอ้ย
อ่าไงเทปอ่ะ
อย่างนี้เหรออ้าว
ลง
ลงด้วย ลงแบบดิจิตอลอ้าวเฮ้ยแข็ง
หน้าหน้าเออกบไปดิหน้ากบอย่างแรง
จม
Why would you do that? That's your friend.
เอา ตกน้ำเฉยเฮ้ยเวลาเฮ้ยเวลาเวลา อย่าเล่นอย่าเล่นอย่าเล่น อย่าเล่นอย่าเล่นเร็วเร็ว เร็ว ไปไงวะ เร็วพี่กัน พี่กัน พี่กัน
อ้าว
เออหาแล้วเว้ย
Oh my goodness gracious! Uh...
เหรอ
โอ้เฮียโคตรโคตรเหนื่อย
งง ผ่านแบบงงง
ผ่านเปล่าวะ โอ้ยโอ้
Really? Of all places, you die there?
แต่นี้ แม่งมึนตึบ
Come on.
เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
Pop it in your pocket and
กัน ไปไม่รอเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่ามาแล้ว
นารุโตะ
Your salvation lies in that tiny green packet.
วาบวาบอ่าโอ้โหโคตรเท่
เฮ้ยน้ำน้ำโอ้โห
เฮ้ยเฮ้ย น้ำน้ำ
เอาโดน หลบน้ำโดนไฟตาย
เดี๋ยวเดี๋ยวเก็บเพชรก่อนอ่ะ อ่านให้ทุกแก่ท่าน มันถึงตัว เอาเฮ้ยตกน้ำ
แล้วว่า Chrono จะต้องไม่ใช่คนดีแน่ๆเลย
ทำไมอ่ะ
ตกน้ำแล้วไหล
โอ
นี่ไง <laughs> อย่างนี้เป็นต้น
้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลองตกไหม <laughs> เหมือนกันเลย จะแช่แข็งอีกแล้ว <laughs> โอ้ โคตรเถื่อน เอาไปโดดโดด โดด เอออ่ะเก็บไงวะน่ะ
โอ้โหเป็นน้ำแข็งแม่งยังแช่
นี่มันต้องมาสองคน มันเก็บไม่ได้วะ
อืม
กันดูเวลาด้วยพี่กัน เวลาด้วย
ต้องทำใจใช่ไหม
ใช่ต้องทำใจแล้ว โอ้โหตรงนี้โคตรยากเลย โอ้
โอ้เนี่ยไปอย่างเซียนเอาจมน้ำตาย
No!
หมดเวลาแล้ว
ไปเจ็ดวิ เออ
โอ้โห
นี่
Which one of you little princes will be king for a day?
น่ะเป็นไงคะแนนนี่ นำโด่ง ไม่อยากจะคุย หน้า
เฮ้ยไม่แซงดิ
หน้า นำอยู่เห็นไหม
ใครนำเท่ากันโอ้โหเท่ากัน
เฮ้ยนำอยู่นิดนึง <laughs>
เย้จบแล้ว
โอ้ คลาสสิกนานใช่ป่ะ
Drowned out by the sound of your own hilarious death screams. We shall see.
We shall see อ่า
We shall see. We shall see.
We shall see we shall see we shall see
You see?
โอ้ยผ่านแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ผ่านแล้วอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวอะไร
ดูนะ จิ้วเอา
ดูอยู่
จิ้ว
อย่าอย่าอย่าทำร้ายอย่าทำร้ายอย่าแชวบนะไม่ได้หรอกไม่ได้หรอกคนเนี้ยไม่ได้หรอกมาไง
นี่แน่
No, don't die.
อะไรมันคืออะไร
ไปกบกับคอมโบฉวยโอกาสสบโอกาสเหมาะกบไปกบไปกบไปหน้าไงนี่กบไปเอาวะก็ได้แค่แช่แข็งเหรอวะ <laughs> เออนี่ไงโหดโอ้ยนี่เราจะไม่จะไม่เล่นกันจะฆ่ากันเองใช่ไหมเนี่ย
วันนี้จะเอาสามวันนี้จะเอาสามตอนเลยอ่ะ
โอ้ยไม่ไหวอ่ะพักไหม <laughs> พักไหม
ซื้อตัวซื้อตัวซื้อตัว
กิฟต์ช็อป
อ๋อทำการนี่เซตอ้าวไม่โดนวะเซตเซตเซตไม่โดนวะ
เซตอ่ะอ่ะเซต
แอแอแอ
เซต
นี่ไงมันจะมันจะมันจะให้โดดเห็นป่ะโดดปุ๊บเซตเออ
ต้องโดดต้องโดดอยู่ปะ อ๋อ
ปลดล็อกรางวัลน่ะรางวัลอะไรวะดูนี่
เฮ้ยโคตรเท่
อ๋อ Chrono ลองทำบ้างสิแล้วมันจะปลดล็อกโทฟี่
ทำไงอ่ะ
กดขึ้นแล้วดีนะ
ไม่เห็นปลดเลยเลย
มันจะได้อ่าไม่ได้ไอ้นี่เหรอ
ไม่ได้นะ
ได้เมลีมาสเตอร์บอกว่าใช้ท่าโจมตีระยะใกล้ครบครบครบทุกท่าแล้ว
โอ้
เฮ้ยได้อะไรวะเนี่ยโจรสลัดลูฟี่
โอ้เราบอกลารายการกันเพียงเท่านี้กันดีกว่าไม่ไหวแล้ว
นี่น้องกบสู้ระเบิดได้ไงนี่โชว์ตีลังกาข้ามน้องกบป๊อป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 เดี๋ยวผมน้องกบโชว์หนึ่งทีนี่แล้วสำหรับวันนี้ตัวผมก็ขอตัวไปทำรายงานต่อแล้วครับสวัสดีครับ